สวัสดีครับ พบกับ channel ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวทาง YouTube นะครับ วันนี้ลุงเด่นมีเมนูทางเหนือนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ได้ชิมด้วยกันนะครับ เป็นเมนูที่ว่า เอ่อทางเหนือต้องรู้จักกันดีนะครับคั่วแห้มนะครับอ่ามันเป็นเมนูทางเหนือลุงเด่นก็จะอู้เหนือนะครับ เป็นเมนูคั่วแห้มไก่ครับคั่วแห้มไก่บ้านนะครับนี่ครับอ่าครับ คั่วแห้มทางเหนือนะครับครับผมคั่วแห้มทางเหนือนี้เพิ่นก็จะมีผักเยอะเป็นสมุนไพรนะครับบางเพื่อนๆบางคนอาจจะรู้จักใบสน ใบสนนี่กินได้นะครับ ใบสนใบยี่หร่านะครับ ใบมะกรูด ผักนานาชนิดเนี่ยครับ คั่วแฮมไก่นะครับครับ แล้วมาลองมาดูเครื่องปรุงมันนะครับ เครื่องปรุงทางเหนือก็มีพริกนะครับ ชุดเครื่องเทศนี่ครับ เครื่องเทศ มีเครื่องเทศมะแขวนนะครับ มีข่าตะไคร้ ขมิ้นนะครับ มีหอมแดงกระเทียมนะครับกะปิ นี่ครับกะปิขาดมาได้เลยครับ ก็ วิธีวิธีทำก็เอาทุกอย่างลงไปโขลกรวมกัน แล้วก็คั่วแฮมไก่ขาดอีกอย่างคือไม่ได้คือนี่ครับผงกะหรี่ต้องมีผงกะหรี่นะครับ มันจะเข้ากันดีมากเลยครับ เดี๋ยวก็เอาไก่บ้านเราเนี่ยไปสับนะครับ สับเป็นชิ้นให้พอพอดีคำแล้วก็เอาพริกแกงนี่ไปโขลกจนละเอียดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวรอติดตามด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเขาก็เอาพริกไปโขลกนะครับ เอ่อเวลาทำคั่วแฮมไก่เคล็ดลับอย่าไปใส่พริกเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะเผ็ดจากเอ่อใบ ใบเอ่อใบจันจ่อเนี่ยนะครับหรือว่าใบ เอ่อใบยี่หร่ามันจะเผ็ดร้อนแรง ถ้าเราใส่พริกเยอะเนี่ยจะกินไม่ได้เลยครับเผ็ด ใส่พริกแล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไปเลย ถ้าเป็นทางเหนือนะครับ ต้องมีเครื่องเทศชุดเครื่องเทศครับนี่ครับ โขลกจนละเอียดเลยครับ โขลกพริกเครื่องเทศละเอียดเราใส่กระเทียมตะไคร้ข่าขมิ้นลงไปนะครับ มันก็จะหอมครับใบขมิ้นนะครับ นี่ครับตำพริก ชุดเครื่องเทศ ใกล้ละเอียดเราก็ใส่นี่นะครับ ตะไคร้ข่าขมิ้นใส่ไปเลย ครับ ใส่หมดเลยเนี่ย นี่ครับ เอ่อแกะเอ่อผัดพวกอาหารพวกนี้มันต้องเน้นเครื่องมากเลย อาหารทางเหนือนะครับนี่ครับ ใส่ไปจนละเอียดแล้วก็กระเทียมใส่เลย ใส่กระเทียมเลย ครับโขลกจนละเอียดแล้วก็ถึงจะใส่หอมแดงแล้วก็กะปินะครับ ระหว่างที่รอเดี๋ยวลุงเด่นก็ไปสับไก่รอนะครับ ครับผมระหว่างที่รอพริกแกงโขลกนะครับเราก็มาชำแหละไก่ก่อนครับ จึ๊บ ชำแหละไก่ ให้เป็นชิ้นแบบพอคำนะครับ อ่าตัวมีดคมขนาดเลย ครับ คั่วแฮมนี่ถ้าจะให้อร่อยนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ใช่เลย เดี๋ยวผมจะมีไฮไลท์ให้ดูตอนผัดนะครับ ผัดแบบว่าเอา ถ้ามีบรันดีบรันดีใส่ปื้ดให้ไฟมันติด เป็นเคล็ดลับของการทำ นะครับอ่า ขอตัวซับไก่แป๊บนึงครับ ครับผมนี่ครับ ไก่ก็สับเรียบร้อยนะครับ ผักอ่าที่เราเตรียมไว้ก็ไปล้างมาพร้อมแล้วนะครับ ผักนี้จะมีเอ่อเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึง นี่ครับเดี๋ยวให้ดูเป็นใบสน ที่มันเป็นไม้ประดับที่เขาเอาทำกระทงนะครับ แต่ยอดอ่อนกินได้แล้วหวานมากครับ มีใบสนนะครับ มีใบยี่หร่า ลดลดร้อนแรง ผมถึงบอกว่าให้ลดพริกลงนะครับ แล้วก็ใบกะเพรานะครับนี่ครับใบกะเพรา มันก็ให้รสรสชาติที่เผ็ดร้อนนะครับ เพิ่มความหอมด้วย ชีฝรั่งเรือใบหอมเปิ้มเปอร์นะครับ ผักอะไรอีก ผักเนี่ยใบกะเพรานะครับ เผ็ดร้อนนะครับ แล้วก็จะหอมกลิ่นสมุนไพรนะครับอ่า พริกแกงก็โขลกจน นี่ครับได้ทีนะครับ หอมแล้วครับ หอมกลิ่นเครื่องเทศนะครับ เดี๋ยวเราก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ตั้งหม้อเลยครับ ตั้งหม้อเอาพริกแกงกับไก่ลงไปผัดนะครับ ผัดจนหอมใส่ผงกะหรี่เข้าไปแล้วก็ อบให้ไก่มันสุกก่อน ปรุงรสตามชอบแล้วก็ใส่ผักลงไป ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับ ก็จะได้เป็นคั่วแห้มไก่บ้านนะครับ อร่อยมากเดี๋ยวเราติดตามนะครับ ครับมาถึงวิธีทำเลยครับ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงเพื่อเอาไปผัดพริกแกงนะครับ เมนูนี้จริงๆถ้าทำนี่มันจะ กลิ่นจะแรงมาก ไปถึงสองบ้านสามบ้านเลยครับ เพราะว่าพริกแกงมันมีสูตรของเครื่องเทศนะครับ ผัดเลยครับ ผัดพริกแกงเขาก่อน พริกแกงทางเหนือ เหมือนกับพริกแกงทางใต้หรือภาคกลาง แต่ว่า เพิ่มมะแขวนเข้าไป ชุดเครื่องเทศที่มีมะแขวนนะครับ แค่ผัดนี่ ถ้าคนอยู่ข้างๆบ้านนี้ต้องจามครับ คนทำก็อาจต้องจาม โอ้หอมมากครับ หอมกลิ่นของพริกเครื่องเทศมะแขวนเนี่ยนะครับ อ่า ถ้ามันนี่เขาใส่เอ่อ ผงกะหรี่เข้าไปนะครับจะหอมแบบแหมยังครับ ผัดไปแป๊บนึงใส่ไก่เลยครับ ยังไม่ต้องใส่น้ำนะครับ ใส่ไก่ บานลงไปนะครับ แล้วนี่ก็ผัด ผัดจนมันสุกเลยแหละครับ โดยการที่ไม่ต้องไปใส่เอ่อน้ำ เดี๋ยวเราใส่น้ำทีหลังคั่วแฮม จะใส่น้ำนิดหน่อย พอให้ไก่มันสุกแต่ตอนนี้ต้องผัด ให้หนังมันหดตัวลงไปนะครับ โอ้หอมแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเร่งเขาเอา จริงๆถ้าตามสูตรบ้านนอกจริงนี่ผมจะเอาสุราขาวหรือว่าเหล้าขาวเนี่ย เล่งไฟใส่เตาถ่านนะครับปื๊ด พอมันพอมันจะนี่ก็เอาเหล้าขาวใส่ฟืบ จุดไฟบุบนะครับ เหมือนกับเหล้าเหมือนกับสูตรอาหารจีนนะครับ นะครับ ต้องคั่วหรือผัดจนหนังมันหดตัวไปหมดนะครับ ให้ไก่มันสุกไปในตัวอ่าต้องใช้เวลาผัดแป๊บหนึ่งนะครับ ห้าถึงสิบนาที ครับ ผัดจนไก่มันเริ่มหดตัวลงเดี๋ยวลุงเด่นจะ โชว์ดับกลิ่นมาหน่อยนะครับ ผมใช้เอ่อแอลกอฮอล์นะครับ โรย ตัวไก่นิดนึงแล้วก็ไฟแช็กจุดเลยครับ โอ้ไฟน้อยไปหน่อย พอดีมา เพื่อดับกลิ่นมันนะเดี๋ยว เอาใส่นิดหน่อยนึง ใส่เยอะก็จะมีกลิ่นไปนะครับ มันต้องเอาใส่ด้านข้าง เพราะเดี๋ยวจะเมาไปกับแอลกอฮอล์ก่อน <laughs> นี่ครับ ใช้เวลาผัดไปอีกนิดนึง ผัดจนไก่มันแห้งมันหดตัวไปเลยนะครับจะหอม นะครับ ครับผมนะครับ ผัดจนไก่มันหดตัวไปหมดแล้วนะครับนะครับ อืมแล้วก็น้ำมันออกมาเองนะครับเนี่ย น้ำจากมันไก่ หอมครับ ลุงเด่นก็จะเติม ซีอิ๊วขาวยี่ห้อไหนก็ได้แต่เป็นสูตรหนึ่งนะครับเอาเน้นสูตรหนึ่ง มันมีหลายสูตรนะถึงสูตรห้า อันนี้ผมบอกเพื่อนๆตลอดเดี๋ยวกลัวไปซื้อถ้าแถวบ้านนอกอ่ะมันจะมีสูงสูตรห้าครับ เติมซีอิ๊วขาวไปหน่อย เพื่อให้เป็นรสชาติ ที่ถูกปาก คนสมัยนี้แล้วก็ซอสน้ำมันหอย ใส่ไปเลยครับ แล้วแต่บางบ้านนะไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าเขาส่วนมากจะใส่กันครับ แล้วก็นะครับผัด ผัดไป นี่เราบ่ได้เติมน้ำนะครับแต่บอกไฟต้องพอดี ถ้าไฟแรงเกินก็ เดี๋ยวมันจะไหม้ นี่ไม่ได้เติมน้ำนะแต่เนื้อไก่มันหดตัวหมดแล้วครับ เดี๋ยวใส่ตรงนี้ไปกระชากใส่เขาหน่อย งานนี้อ่าผมใช้ผงกะหรี่ สองซอง ออเดิร์ฟ ถ้าใส่ผงกะหรี่เข้าไปนี่ สามบ้านนี่จะหอมกันนะครับนะครับ ใส่ สูตรของโรงเรียนเองผมจะใส่ตอนนี้ไปซองหนึ่ง แล้วใกล้จากนั้นผมจะใส่อีกซองหนึ่งนะครับดูน้ำมันไก่มันออกมา อืมหอมครับ น้ำเกลือมันต้องใส่อ่ะ แต่เราจะใส่ให้ผักมันสุกแล้วก็เดี๋ยวเราจะตุ๋นอีกทีหนึ่งนะครับแกะ แกะมาก็ โรยนะครับผงกะหรี่ คั้วแห้มคนเหนือกับเมืองต้องรู้จักกันแล้วก็ นะครับคั้วแห้มไก่ อือหือ ใส่แล้วครับกินนี่นะครับ มันก็ลองสังเกตดูผมไม่ได้เติมน้ำเลยนะครับ น้ำไก่ออกมาเองครับเหมือนกับเราทำเอ่อ เอ่อหมูอะไรนะ แกงฮังเลครับ นะครับหอมแล้วครับ เดี๋ยวผมขอตัวผัดไปอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วผมจะเติมน้ำล้างครกนะครับเติมน้ำไปนิดหน่อย อบจนสุก ชิมว่าไก่มันสุกพอดีแล้วถึงจะใส่ผักคนคนคนผักสุกก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีชิมได้เลยนะครับ ครับ ผัดจนหอมแล้วก็ได้ที่นะครับลุงเด่นเติมน้ำล้างครกลงไปเลยนะครับ คุณเดี๋ยวใช้น้ำหน้าก็หอมสุดม่อน มันจะมานั่ง นี่นะครับโหดูน้ำแกงแกงนะครับ อือเอาใส่ขมิ้นมันจะให้สีสีสันขึ้นมาตัวนะครับ ครับ รอแล้วก็ อบไก่ไว้ให้มันสุกกับหนึ่งแล้วแต่ว่าไก่พันธุ์ที่ซื้อไก่ที่ซื้อมามันเหนียวมากแค่ไหนนะครับ นะครับ รอให้มันเดือดอีกแป๊บหนึ่งครับผมก็จะปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนั่งกันคุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็ พอมาชิมดูไก่ถ้าไก่สุกพอดีก็เอาผักเติมลงไปนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีเลยครับรอติดตามครับ ลุงเด่นใส่ผักเราไปแล้วครับ เมื่อกี้ผักเองประมาณสักห้านาทีตอนใส่ผักอธิบายอย่างดีเรามาดูในมือถือเอา ไม่ได้บันทึกไว้นะครับ เติมผักลงไปนะครับเอ่อเมื่อกี้ผักจะฟูเต็มหม้อเลยนะครับมีผัก นี่ครับ เขาก็พัดเขาก็กวนไปเรื่อยๆมันก็จะหดตัวลงมานะครับ หอมนี่สามบ้านเมื่อกี้ตอน ใส่อันนี้ถุงที่สองกับเห็นสักกำ ใส่ผงกะหรี่ถุงที่สองกับเห็นสักกำเพราะว่า เออ ผมว่าผมกดนะมันบอกกดมันบอกบันทึกอะฮะ อันเลยมันเอามาตอนหลังนะครับ เมื่อกี้ตอนเปิดมาน่ากินมันหอมนะครับ ไก่เขาก็เดินได้ตีนะครับ อืมครับกินกับข้าวสวยหรือเป็นกับแกล้มตอนเย็นๆนะครับ เมนูนี้นี่ ใช่เลย ครับ เมื่อกี้อู้คนเดียวไปประมาณสามนาทีกว่า ไม่ได้บันทึก <laughs> อู้ก็มอด <coughs> ฮือดูถึงใบเล็กคุด <coughs> มันนี้ใบเล็กใบเล็กคุดเนี่ย ใบเล็กคุดเนี่ยสมุนไพรทางเหนือเหมือนกัน อู้กันไปอู้กันมาพอจะ โอเคนะครับพอมันได้บันทึกสกรรม นี่ครับหอม เดี๋ยวก็ หุงข้าวไว้รอแล้วครับรอ กินอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวรอติดตามครับเดี๋ยวชิมมาดูนะครับเดี๋ยวจะเหมือนกัน ครับ ได้ตีแล้วเอ่อพร้อม ตักเสิร์ฟไปเลยครับคั่วแฮมแนมจะมีคุกคิกคุกคิกนะครับเสียดายตอนที่เอาผักใส่ตะกี้แล้วมาให้เพื่อนๆกำลังเห็นตอนที่ผักมันหดตัวลงไป เสียดายมากเลยกำลังอู้กันเนาะ เสียดาย <laughs> กดบันทึกแล้วมันบันทึกให้นะครับนะเดี๋ยวผมตักให้ดูเลยครับ นี่ จานออกมากินครับเอ่อ ข้าวสวย ยิงคนเมืองเลยเปิดเอาใส่ถ้วยกันฮะเอาของเอาใส่จานเนี่ยนะครับ เรากินใหม่ๆสดๆแบบนี้นะครับ เนื้อไก่ นี่ครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ คั่วแฮมไก่ นะครับคั่วแฮมไก่บ้านหอมมากเลยครับเราทำแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวกินกับ รอข้าวสวยนะครับ ครับผม ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับเดี๋ยวให้ดูให้เพื่อนๆดูใกล้ๆครับ คั่วแฮมไก่บ้านนะครับคั่วแฮมไก่บ้านนะครับนี่ครับกำลังอุ่นๆร้อนๆควันออกโรงเรียนชิมมาดูกันนะครับ ครับผมนี่ครับเสร็จแล้วครับ คู่กับข้าวสวยร้อนๆกำลังมีไอนะครับ ไอความร้อนกำลังขึ้นเลยนะครับกินกับข้าวสวยนะคั่วแฮมทางเหนือเป็นกับแก้มกันเลยครับเป็นกับข้าวก็ยิ่งใช่ ตักแค่พักเนี่ยนะครับ เอ่อ อันนี้ครับ ผ้าตัว ถ้าเป็นไก่จริงๆมันจะมีเครื่องนุ่งชุดเครื่องนุ่งเครื่องในนะครับ ยิ่งใช่ ตักกินก็ชิมได้เลยนะครับ ผักอ่าอันนี้หวานนะเพื่อนนี่ใบโกสน ใบแข็งไม่เหนียวอย่างที่ภาพเห็นนะครับแต่ มันจะอร่อยมากนะครับ อ่า ลองมาทำชิมดูครับ สูตรอ่า คั่วแฮมไก่ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามครับ ต้องมาทำดูครับแต่ถ้าเป็นคนเมืองคนเหนือบ้านเราต้องพูดว่ามันรสชาติมันโอเคเลยนะครับ ครับผมก็ผัด หรือว่าออมมันจะมันสุกนะครับ นี่ครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามนะครับ